สมุนไพรไทยกินได้มาแล้วจ้า สมุนไพรไทยกินได้มาแล้วจ้า ขมิ้นชันหอมๆจ้า สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะ Hello my friend วันนี้พี่ Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาทำกับข้าวกันนะคะ เรามาแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาใส่ขมิ้นชันหอมๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูสมุนไพรกันนะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาทำปลากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่ Sribal ซื้อปลาดุกมา50บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาทำปลากันนะคะ เรามาใส่มะนาวใส่เกลือค่ะเคล้า กันล้างเมือก ล้างคาวปลากันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆปลาดุกถือว่าเป็นปลาที่เลี้ยงนะคะ ไม่ใช่ปลาดุกนานะคะเขาก็จะมีความคาวในตัวของเขาค่ะ พี่ Sribal ใส่เกลือสินเธาว์เข้าไปใส่มะนาวเข้าไปบีบแล้วก็ คั้นเอาเมือกลื่นๆออกหมดเลยนะคะคั้นแล้วก็ไปล้าง ให้สะอาดแล้วก็ มาสับๆแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ หลายๆรอบนะคะ ไม่ใช่รอบเดียว แล้วพี่ Sribal ก็มีหน่อไม้ดองนะคะ ซื้อหน่อไม้ดองมา30บาท หน่อไม้ดองของพี่ Sribal ก็ จะเป็นหน่อไม้ดองซอยบางๆนะคะ นี่ค่ะเขาเรียกหน่อไม้ดองแผ่นค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พี่ Sribal จะเคี่ยวหน่อไม้ดองล้างสองน้ำแล้วก็เอามาเคี่ยวนะคะ เพราะว่าเขาเปรี้ยวเขาเค็มเราก็ต้องล้างออกแล้วก็เอามาต้ม เคี่ยวสองน้ำนะคะ นี่เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะเรามา ซอยหอมนะคะ หั่นหอมซอยหอมแดงเพื่อจะได้โขลกง่ายนะคะ แล้วก็พริกแดงใหญ่นะคะ พี่ Sribal ใช้พริกแดงใหญ่ค่ะ เพื่อกับข้าวครั้งนี้เราจะได้ไม่เผ็ดนะคะ เราใส่พริกแดงใหญ่แล้วก็หั่นต้นหอมผักชี เอาไว้โรยหน้าเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ผักชีโรยหน้า ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็พี่ Sribal ก็มีใบแมงลักด้วยเด็ดใบแมงลักอะไรให้เรียบร้อย กับข้าวที่เราทำทุกอย่างนะคะเราเชื่อมั่นในตัวของเราว่าเราทำสะอาดนะคะพี่ๆเพื่อนๆการที่เราทำกับข้าวกินเองนะคะ คือ1ได้สุขภาพ2ได้ความสะอาด3เราก็ได้วิชาความรู้ด้วยค่ะเพราะว่ากับข้าวเราทำกินเองที่บ้านนะคะ นี่ค่ะเครื่องปรุงอะไรก็พร้อมหมดแล้ว พระเอกของเราคือขมิ้นชันนะคะครั้งนี้ค่ะดับคาวเป็นสมุนไพรนะคะพี่ๆเพื่อนๆใครที่ไม่เคยกิน กับข้าวที่ใส่ขมิ้นชันนะคะหันมากินมาทานกันนะคะดับคาวปลา แล้วก็สรรพคุณเข้าสมานแผลด้วยค่ะมีปลาร้ามีผงชูรส นี่ค่ะมีผงชูรสด้วยเครื่องปรุงนะคะพี่ Sribal จะเอาใส่ใต้คลิปไว้นะคะว่ามีอะไรมั่งนี่ค่ะพระเอกของงานของเรานะคะ ขมิ้นชันค่ะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะขมิ้นชันจะหอมมากเราโขลก ขมิ้นชันให้ละเอียดแล้วก็ ใส่หอมแดงที่เราซอยนะคะ การที่เราซอยหอมแดงก่อนแล้วก็มาโขลกเพื่อไม่ให้กระเด็นนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็จะได้โขลกง่ายค่ะโขลกกระเทียมกับหอมแดงให้เข้ากันแล้วก็ขมิ้นชันนะคะ ตอนนี้เริ่มออกสีเหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะคนโบราณเขาเชื่อว่าขมิ้นชันเป็นสมุนไพรช่วยดับคาวค่ะ ดับคาวปลา แล้วก็ช่วยสมานแผลด้วยค่ะคนโบราณเขาใช้ขมิ้นชันใส่ แมลงสัตว์กัดต่อยเด็กๆนะคะจะต้องเอาขมิ้นชันมาทาทาทานะคะเพื่อให้แผลหายเร็วนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะพี่ Sribal ก็จะโขลกน้ำพริกหยาบๆไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากเพื่อการรับประทานของเราจะได้ กินสมุนไพรไปด้วย นี่ค่ะน้ำพริกเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวพี่ Sribal จะเติมน้ำปลาร้านะคะปลาร้านี่เป็นปลาร้าขวดนะคะกลิ่นเขาจะไม่แรงค่ะพี่ๆเพื่อนๆใส่ปลาร้าไป2ทัพพี นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ Sribal จะไปดูเตาว่าพร้อมหรือยังเคี่ยวได้ที่หรือยัง เดี๋ยวเราไปอยู่หน้าเตากันเลยนะคะเมื่อกี้เรา เคี่ยวหน่อไม้ดองไว้นะคะ หน่อไม้ดองเขาก็จะมีความเค็มความเปรี้ยวแล้ว นี่ค่ะได้ที่แล้ว เราก็เติมน้ำลงไปแล้วก็ เติมเครื่องลงไปเลยนะคะที่เราตำเราโขลกเมื่อกี้นะคะ รอให้น้ำเดือดให้สมุนไพรให้ พริกเครื่องแกงเข้า ที่เข้าทางได้เดือดได้ คละเคล้ากันให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะให้เดือดสักพักหนึ่งเอาเริ่มส่งสีสันแล้วค่ะนี่เดือดสักพักใส่ชูรสไป2ช้อนนะคะ2ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะเริ่มเดือดได้ที่แล้ว ใส่หัวปลาลงไปก่อนค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หัวปลาเขาจะสุกยากนะคะเราใส่ลงไปก่อนแล้วก็เนื้อปลาตามนะคะ ปลาดุกที่พี่ Sribal ซื้อมาสดมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวดูความสดของเขานะคะปลาที่สดแล้วเราเอามาแกงนะคะเนื้อเขาจะยุ่ยฟูนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะพี่ Sribal ใส่ปลาแล้วก็ไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรนะคะ ให้น้ำเขาเดือดไปให้น้ำแกงเขา เคล้ากับตัวปลาให้ความเข้มข้นเกิดขึ้นนะคะนี่ค่ะขมิ้นชันของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมตอนนี้ส่งกลิ่นหอมมาก วันนี้พี่ Sribal ทำกับข้าวนอกบ้านนะคะหลังบ้านค่ะหลังบ้านพี่ Sribal จะเป็นหลังบ้านเปิดนะคะเพราะว่าหน่อไม้ดองเขาค่อนข้างจะมีกลิ่นแรง แกงในบ้านไม่ได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะทุกอย่างเริ่มได้ที่พี่ Sribal เคี่ยวได้สักพักหนึ่งแล้ว ปลาเริ่มสุกแล้วก็ใส่ผักลงไปใส่พริกลงไปเติมพริกโรยหน้าแล้วก็ ใบแมงลักนะคะแล้วก็ต้นหอมผักชีตามนะคะ ตอนนี้กำลังส่งกลิ่นหอมเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้เราตั้งเตาถ่านนะคะจะไม่มีการปิดเตาเกิดขึ้นนะคะทุกอย่างต้องเร่งรีบค่ะ นี่ค่ะปลาเริ่มสุกแล้วพี่ Sribal เริ่มตักนะคะพี่ Sribal ไม่ได้ยกออกเตานะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ สังเกตดูปลาที่เราซื้อมาสดๆนะคะ เขาจะเนื้อยุ่ยเนื้อฟูนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้หอมขมิ้นชันเข้ากับเครื่องแกงของเรานะคะ หอมหน่อไม้ดองและปลาร้า ตอนนี้หอมมาก หอมใบแมงลักด้วยค่ะพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยาก ทำกับข้าวแบบพี่ Sribal นะคะ แกงหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกนะคะใส่ขมิ้นชันลงไปด้วยนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะใช้สูตรเดียวกับพี่ Sribal เลยค่ะรับรองอร่อยแน่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆดูสีสันสิคะน่ารับประทานมากหอมมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้โห ดูความอร่อยดูความหอมเนื้อปลาจะยุ่ย แล้วก็ หอมมากอร่อยด้วยค่ะ รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวๆเค็มๆกลมกล่อม น่ารับประทานมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ปลาดุกเนื้อจะยุ่ยนุ่ม อร่อยด้วยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เห็นไหมคะความอร่อยเกิดขึ้นแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video.
รับประทานอาหารต้องดูแลสุขภาพ อาหารต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ